สวัสดีจ้า วันนี้เก็บผักมาสี่อย่าง ห้าอย่าง อันนี้เป็นผักเสี้ยนนะจ๊ะ ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ นี่เบิ่งดอกมันเด้อจ้ะ ดอกมันสิเป็นคือต้นเฟิร์น ถ้าบ้านอันนี้เฮาก็เอิ้นหญ้าสิริ เอิ้นหญ้าเสือหมอบ ใบสาบเสือ เอิ้นหลายชื่อจ้ะ นี่ มาตัวนี้ก็สิเป็นผักชีล้อมจ้ะ ผักชีป่องฮังจ้ะ อันนี้ กินดิบก็ได้ กินป่นก็ได้จ้ะ กินกับ ตัวนี้สิกินแกงก็ได้จ้ะ ลวกก็ได้ จะแกงอ่อมก็ได้จ้ะ หอมจ้ะ หอมหอม หอม ตัวนี้เป็นผักชีล้อมจ้ะ อันนี้สิเป็นเห็ดจ้ะ เห็ดหลังไก่ฟ้าจ้า อ่อนๆ นี่กำลังแกงเลยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งออกจ้า อุ๊ย นี่หักจ้อยเห็นบ่ นี่จ้ะ อันนี้เห็ดหลังไก่ฟ้าจ้ะ นี่เบิ่งทางนี้เพิ่นก็สิขาว ถ้าเบิ่งดีๆ มันก็สิมีรูน้อยๆ น้อยๆ ๆ นี่เบิ่งทางนี้ คือปีกไก่บ่จ้ะ เป็นคือหลังคือปีกไก่ ตอกไก่ อีหยังไปซั่น แต่เขาเอิ้นเห็ดหลังไก่ฟ้า อันนี้สิเป็นผักกูดเด้อจ้ะ ผักกูด กำลังเลยจ้ะ งาม นี่จ้ะ ผักกูดฝรั่งจ้า งาม กำลังกินเลย กำลังกิน กำลังผัดเลยจ้ะ นี่ยอดอ่อนๆ นี่ ต่อมาก็สิเป็นใบผักเซอร์เมน เซอร์เมนนี่จ้ะ ใบก็ออกมา ถ้าออกมาออกเหมือนกับปลีกล้วยเลย ก็ออก ออก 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 ออกมา อยู่ข้างในนี่ก็สิเป็นดอกเลยนี่ ดอกของเขา อยู่ข้างในจ้ะ แต่ฝรั่งเขานิยมมากเลยเด้นี่ นี่เบิ่งต้นใหญ่ๆ นี่จ้ะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ ผักห้าอย่างจ้า ผักเสี้ยน ผักชีล้อม แค่นี้ก่อนเด้อจ้า